ไม่ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันไปอีกทุกอย่าง อย่าให้มันเกิดการเลือกเลือกเอาละไม่ละไม่ไม่ไม่หลุดไม่หลุดพ้นไม่พ้นอย่าเลือกอย่าให้เกิดการเลือกเอา ถ้าเลือกเอาเมื่อไหร่มันเป็นตัณหาในตัวเลือกทันทีและตัวนั้นมันจะเริ่มตัณหาจะเริ่มกดดันเรื่อยๆ กดดันเลย <laughs> พ้นไม่พ้นไม่ต้องเลือกนะเออมันไม่ใช่สิ่งยึดติดทั้งพ้นไม่พ้นอ่ะ ทั้งละไม่ละมันไม่ใช่สิ่งยึดติดทั้งสองอย่างอ่ะ นั่นแหละแล้วมันจะกลายเป็นเสถียรกันไปเอง เรียบไร้ไปเองเสถียรกันไปเอง อืมไปด้วยกันแบบนี้ทุกอย่าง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  ไม่ต้องคอยพ้นไม่พ้นไปด้วยกัน บางทีมันคิดไงเมื่อไหร่จะพ้นหมดเวรหมดกรรมหมดวิบาก
มันมันมีครับมันมีครับ
มันมีตอนนั้นอยู่
มันมีอยู่
<coughs> เราก็ล้างไปเลยเพราะว่ามันเป็นความคิดในเชิงตัณหาอีกฟากหนึ่ง มันจะไปอีกฟากหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคน
ใช่
ใช่ครับไปทาง
ตัณหามันกระโดดพอเหยียบกาบเรือข้างนี้เอียงมันกระโดดไปข้างขวา
ใช่ใช่ครับ
ทางนั้นเอียงกระโดดมาข้างนี้นะ
ใช่สลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
ดังนั้นเราต้องสรุปล้างไอ้ตัวกระโดดตรงนี้ ไม่ต้องเลือก
ครับ ครับ
ไม่ต้องเลือกทั้งเลือกทั้งไม่เลือกเลย ไม่ต้องเอา ทำกลางไปแบบไม่ต้องคอยเลือกหรือไม่เลือก ไม่ต้องคอยเลือกคอยไม่เลือกไม่ต้อง ทุกอย่างมันถูกเสี้ยมมา ถูกเสี้ยมมาไง ตัณหามันเสี้ยมมาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็น สุดโต่ง สุดโต่งทุกครั้งเลย
ส่งสี
<laughs> ทุกทีเลย แต่นี่เราจะล้างไอ้ตัวเลือกล้างดีๆ <coughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็น ท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลางไปเอง มันจะกลายเป็นท่ามกลาง ทุกสิ่งอย่าง แบบไม่ใช่อะไรท่ามกลางไปเอง ตัวเลือกเนี่ยแสบมาก หลอกให้ทุกข์ตลอดหลอกกดดันตลอด <laughs> แสบแสบจริงๆ <laughs> อย่างเงี้ย เพราะว่าดั้งเดิมแท้มันไม่มีทั้งพ้นไม่พ้น ไม่มีนะดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี เออมันไม่มีแม้กระทั่งมีไม่มีถ้าดั้งเดิมแท้จริงๆของสัจธรรม นะมันไม่มีหรอกพ้นไม่พ้นเนี่ยไอ้พ้นไม่พ้นเนี่ยมันเป็นตัณหาอุปโลกทิฏฐิ ขึ้นมาแล้วมันหลอกให้มันเป็นวิถีทางขึ้น แล้ววิถีทางนี้ไม่ใช่ใครเดินหรอกตัณหาเดินอีก <laughs> ตัวมันเองหลอก
ครับเราตัวมันเอง
แล้วตัวมันเองก็เดินอีก
เราเจอเองเอง
นั้นตัวตนผู้เจริญมรรคของจริงมันไม่มีมีแต่ตัณหาอุปโลกตัณหาเดิน
แต่ถ้ามันมีมันก็มีเป็นพักๆของมันแต่มันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่เราที่ไปมี
เป็นพักๆมันไม่ใช่ถึงแล้วมันเป็นวิบากเป็นพักๆมันเป็นวิบากเป็นพักๆ
มันไม่บอก
ต่อให้รู้แล้วว่าตามที่แต่มันเป็นวิบากเป็นพักๆบางทีนิสัยการคอยละมันตัณหาตรงนี้มันก็มีมาพยายามจะละละ เราก็ล้างเลย ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนไปด้วยกันนี่ท่ามกลางแบบไม่ต้องคอยละไม่ละไปด้วยกัน ล้างหมดทั้งตัวคอยละตัวคอยไม่ละว่าล้างให้หมด ถ้าอย่างนี้มันจะโดยนิพพานไปเลย และนิพพานนี่ก็ไม่มีรูปแบบของนิพพานจริงๆนิพพานมันไม่มีความหมายแม้กระทั่งนิพพานเองมันเป็นแค่ภาษาพูดภาษาสื่อภาษาสมมติแต่จริงๆมันไม่ใช่อะไรเลย ก็ทรมานกับไอ้ตัวพยายามจะพ้นกันนี่แหละ พยายามจะพ้นพยายามจะหมดจากกามจากกิเลสพยายามจะหมดจากอารมณ์พยายามจะหมดจาก เออก็ทรมานเพราะไอ้ตัวพยายามจะนี่นะ เรียกว่าตัณหามันเป็นผู้สร้าง และตัณหาเป็นผู้ดำเนินและตัณหาเองเป็นผู้รับวิบาก มันไม่ใช่ใครเลย มันมันไม่ใช่ใครๆของจริงเลย ไม่มีมันไม่มีความเป็นใครๆของจริงไม่มี เออ เราก็ถูกเสี้ยมมาอย่างเงี้ยตลอด เราเองก็เป็นพักๆในความรู้สึกว่าเราคิดว่าเราเองมันก็เป็นพักๆเพราะตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ ถ้ามันมีความหมายนั้นขึ้นมา มันเป็นพักๆไม่มีใครมานั่งรู้สึกว่าเราหรือตัวเองตลอดเวลาหรอกไม่มี ไม่มีตัณหาเองก็ปรุงแต่งปรุงแต่งทิฏฐิได้เป็นพักๆอืมเท่านั้นเอง ไม่งั้นท่านจะตรัสรู้ไปให้ทำไมทุกอย่างอนัตตา มันไม่มันไม่ไม่มีความเป็นตัวเองของจริงไม่มีความเป็นตัวตนของจริงมันไม่มีความเป็นตัวเองของจริงมันไม่มี นอกจากว่าจากนอกจากว่าตัณหามันจะปรุงแต่งทิฏฐิและให้เกิดความสำคัญผิดไป ว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้ อืมนอกจากว่าตัณหามันจะปรุงแต่งทิฏฐิไปให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เออเกิดความสำคัญผิดไปให้คิดว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ ดังนั้นต่อให้ตัณหาปรุงแต่งก็ปรุงแต่งเป็นพักๆชั่วคราว เพราะไอ้ตัวตัณหาเองมันก็ไม่ใช่ของจริง มันจะมาเป็นพักๆไงตัวมันเองก็ไม่ใช่ของจริง ตัณหาเองมันก็ไม่มีตัวตนจริงๆของตัณหา มันแค่อุปโลกขึ้นเป็นพักๆแล้วมันก็ติดความเคยชินมันก็กลายเป็นความเคยชินเท่านั้นเอง แต่ตัวตนของตัณหาจริงๆมันก็ไม่มีเหมือนกัน แต่นั้นจะเห็นได้ว่ามันเป็นเป็นแค่ภาวะอุปโลกเป็นพักๆแม้แต่ตัณหาเองก็เหมือนกันก็อุปโลกเป็นพักๆเหมือนกันแล้วก็แล้วไปแล้วก็แล้วไป นั้นท่านจึงตรัสว่าอนัตตามันไม่มีตัวตนของจิต แต่นั้นสิ่งเหล่านี้มันเลยไม่ต้องไปติดไปหลุดอีกไง ไม่ต้องไปคอยพ้นไม่พ้นแบบไหนอีก เพราะตัณหามันไม่เอาใครอยู่แล้ว <laughs> มันมาแล้วก็ไป มันเสี้ยมแล้วมันก็ไป <laughs> เหมือนกับไอ้พวกที่ยุแย่ทะเลาะกันพอยุแย่เสร็จมันก็ไป <laughs> มันมันมันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งเออไปหาเรื่องกับชาวบ้านแล้วก็ไปไปพาไอ้พวกมาทะเลาะกับชาวบ้านแล้วตัวเองก็หนี <laughs> มันคงจะเป็นหมาหลายตัวอยู่คล้ายๆนิสัยคล้ายๆกันหมด มันก็มีนิสัยเหมือนกัน สร้างเรื่องให้เขาทะเลาะกันแล้วตัวเองก็สะบัดก้นหนีให้เขาเรื่องเขาทะเลาะกันเหมือนกัน <laughs> ก็เหมือนกันตัณหาก็เหมือนกัน พอมันสร้างเรื่องสร้างราวแล้วตัวมันเองก็ ก็พักก็ไปเป็นพักๆแล้วก็แล้วไปแล้วไป <coughs> หลอกให้มันทิฏฐิเข้าใจผิด <laughs> คิดว่าเป็นตัวเองตัวเราตัวเขาตัวเจ้าตัวข้าตัวตนจริงๆขึ้นมามันไม่มี อุปทานก็ชั่วคราวตัณหาก็ชั่วคราว ชั่วคราวหมดนะลูกนะมันเป็นภาวะปรุงแต่งทั้งนั้น สภาวะทั้งหลายจัดว่าเป็นอนัตตาทั้งหมด อนัตตาทั้งนั้น มันไม่มีความเป็นตัวตนในสภาวะของจริงมันไม่มี ตัณหาก็เป็นสภาวะชนิด ทิฏฐิก็เป็นสภาวะชนิดหนึ่ง มันไม่มีความเป็นตัวตนของจริง เพียงแต่ว่าตัณหาเนี่ยมันอุปโลกทิฏฐิยังไม่พอ มันอุปโลกอุปทานซ้อนทิฏฐิอีก <laughs> แสบมากเลย แสบสุดๆเลยตัณหาเนี่ย มันอุปโลกทิฏฐิเสี้ยมทิฏฐิแล้วไม่พอมันยัง อุปโลกตัณหาขึ้นมา ซ้อนทิฏฐิอีกโอ้โหอุปทานขึ้นมาซ้อนทิฏฐิอีก เป็นไง มันยังอุปโลกอุปทานยังซ้อนทิฏฐิอีก ให้ยึดอย่างนั้นให้ยึดอย่างนี้ ยึดตามที่คิด ยึดตามที่เห็นว่ายึดตามที่คิดว่ายึดตามที่นึกว่า แต่ ปรุงแต่งทิฏฐิยังไม่พอให้ความเห็นความหมายพอยังปรุงแต่งอุปทานขึ้นมาซ้อนทิฏฐิ ปรุงแต่งอุปทานขึ้นมาซ้อนความเห็นความหมายอีกมันก็เลยไปกันใหญ่มากกันใหญ่ สอนบน แต่นั้นสิ่งเหล่านี้ ตัณหามันไม่เอาใครอยู่แล้ว มันไม่เอามันก็ทั้งตัวมันเองมันเกิดแล้วมันก็แล้วแล้วไปอุปทานเองก็เหมือนกันมันไม่เอาใครอยู่แล้ว มันเกิดแล้วก็แล้วแล้วไปนะอุปทานมันจึงมีเป็นพักๆมันไม่มีอุปทานตลอดสาย แล้วมันก็ไม่มีตัณหาตลอดสายมันมีตัณหาเป็นพักๆ มันไม่มีตลอดสายอุปทานก็ไม่มีตลอดสายมันเป็นพักๆ นั่นเอง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปยึดไม่ยึดแบบไหนอีกไม่ต้องไม่ต้องไปคอยยึดไม่ยึดไม่ต้องไปคอยละไม่ละไม่ต้องไม่ต้องเลยอ่ะ อย่าไปเล่นตามมัน <coughs> มันยั่วให้ยึดมันยั่วยั่วให้หลุดอย่าไปเล่นตามมัน <coughs> มันยั่วให้ละมันยั่วให้มันละอย่าไปเล่นตามมัน มันยั่วให้ละเราก็ไม่ต้องคอยละ มันยั่วให้ไม่ละเราก็ไม่ต้องไปคอยที่จะไม่ละ มันยั่วให้ยึดเราก็ไม่ต้องไปคอยยึดมันยั่วให้หลุดเราก็ไม่ต้องไปคอยหลุด มันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอยู่แล้ว ไม่มีผู้ละไม่มีผู้ไม่ละตามมันก็เรียบร้อย ไม่มีผู้หมดไม่มีผู้ไม่หมดตามตามมันก็เรียบร้อย แต่ถ้าไปคอยหมดตามมันไปคอยไม่หมดตามมันตามที่มันยั่วยุเรียบร้อยก็โดนหลอกอย่างนั้น แล้วสัจธรรมดั้งเดิมแท้มันไม่มี ทั้งมีทั้งไม่มีมันไม่มีมันก็ทั้งมีแล้วไม่มี แล้วมันจะอะไร ฉะนั้นเพียงแต่ว่าถ้าอันไหนมันโผล่ขึ้นมายั่วเราก็ล้างเลย ตัวคอยละก็ไม่ไม่ต้องคอยละไม่ละไปด้วยกัน ตัวคอยพ้นก็ไม่ต้องคอยพ้นไม่พ้นไปด้วยกัน มันก็เราก็ทำกลางไปเหมือนเดิมเลย ทำกลาง เพราะปกติมันก็ทำกลางกันอยู่แล้วทุกคน ทำกลางแบบไม่ต้องไปคอยละไม่ละ ไม่ต้องไปคอยพ้นไม่พ้นไม่ต้องไปคอยหลุดไม่หลุด แล้วมันจะไม่มีตัณหาในการจะไปคอยหลุดไม่หลุดไม่มีตัณหาในการจะไปคอยพ้นไม่พ้นให้เองไม่มีตัณหาในการจะไปคอยละไม่ละเองเขาเรียกว่ายุติสมุทัยยุติตัณหา ไอ้ตัวคอยละตัวคอยไม่ละ สมุทัย ตัวคอยพ้นตัวคอยไม่พ้นเรียกว่าสมุทัย ตัวคอยหลุดตัวคอยไม่หลุดนะสมุทัย สมุทัยตัวเดียวกัน ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่ งดก็ไม่ต้องไม่งดก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคอยงดไม่งดไปด้วยกันเว้นก็ไม่ต้องไม่เว้นก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคอยเว้นไม่เว้นไปด้วยกัน หรือเรียกว่าเว้นมันทั้งตัวเว้นตัวไม่เว้นงดมันทั้งตัวงดตัวไม่งด เพราะมันไม่มันไม่มันไม่ใช่ทั้งสองอย่างทั้งตัวงดตัวไม่งดตัวเว้นตัวไม่เว้นเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งสองอย่าง มันเป็นตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ มันทำให้ไม่เป็นเนื้อหาเดียวกับนิพพานไง เพราะนิพพานเนี่ยมันไม่มีทั้งงดไม่งด นี่ มันมาจากไหนอ่ะไอ้งดไม่งดมาจากไหนตัณหาเสี้ยมอยู่นั่นแหละ มันก็เลยไม่เป็นเนื้อหาเดียวกับนิพพานที นิพพานนั้นไม่มีนะทั้งเว้นทั้งไม่เว้นเนี่ยมันไม่มีละไม่ละก็ไม่มีหลุดไม่หลุดก็ไม่มียึดไม่ยึดก็ไม่มีนิพพานเนี่ย นี่มันมาจากไหนแล้วตัณหามันเสี้ยมทิฏฐิตัณหามันปรุงแต่งตัว บำเพ็ญตัวเจริญขึ้นมามันก็เลยไม่เป็นเนื้อหาเดียวกับนิพพานสักทีสักที นั้นทุกอย่างที่มันมีไม่ว่าเราจะรูปธรรมหรือนามธรรมมันก็มีแบบแบบเหมือนกับไม่ไม่ไม่มีจริงอนัตตา มีแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปทุกอนูธาตุทุกอนูธรรม มันแล้วแล้วไปโดยสภาวะมันเองตลอด มันเหมือนกับมันไม่มีอะไรยึดอะไรจริงมันไม่มีอะไรยึดอะไรอยู่แล้วไง มันแล้วแล้วไปตลอดทุกอนูทุกอนูทุกอนู มันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรยึดอะไรอยู่แล้วอ่ะ นี่คนที่พยายามจะหลุดจากมันมันโง่อ่ะ และไอ้คนที่พยายามจะไม่ยึดซ้อนเข้าไปใหม่ๆอีกนี่ก็โง่ไปอีก ไม่เข้าใจหรือว่าไม่ตรัสรู้ว่ามันไม่ยึดอยู่แล้วอ่ะ มันแล้วแล้วไปอยู่แล้วตลอดในทุกอนูธาตุแล้วจะพยายามไม่ยึดมันทำไมอีกอ่ะ แสดงว่าไอ้ความพยายามที่จะมายึดซ้อนลงไปใหม่เนี่ยมันเป็นของปรุงแต่งไง ไม่ใช่ของดั้งเดิมไอ้ของดั้งเดิมเนี่ยมันมันไม่มีอยู่แล้วทั้งยึดไม่ยึดเนี่ย เป็นประมาณนี้ แล้วฟังไว้ดีๆว่า ทุกอย่างเนี่ยลูกไม่ต้องไปละไม่ละกับมันแบบไหนอีกอย่าเด็ดขาด มันไม่มีอะไรที่ยึดอะไรจริงอนัตตาอนิจจัง มาแล้วแล้วไปในทุกอนูธาตุทุกอนูธรรมทุกๆอนูของสภาวะจิตสภาวะธรรมมันแล้วแล้วไปโดยสภาพมันเองตลอดเวลา มันไม่มีอะไรที่มันยึดอะไรอยู่แล้วมันไม่มี แต่นั้น อย่าไปหลงคอยละไม่ละกันแบบไหนอีก ถ้าไม่งั้นมันจะเกิดทุกกิริยาขึ้นทันที อืมเกิดบำเพ็ญทุกกิริยาขึ้นทันทีเลยตัวคอยละตัวไม่ละคือบำเพ็ญทุกกิริยา ตัวคอยละก็ทุกกิริยาตัวคอยไม่ละก็ทุกกิริยาอีก ไม่ต้อง เหมือนกับทุกอย่างมันเรียบร้อยอยู่แล้วอ่ะมันเบ็ดเสร็จอยู่แล้ว ถ้าสรุปเนื้อหาตรัสรู้ดั้งเดิมแท้เหมือนกันหมดเนี่ยพุทธันดรมันจะเป็นพุทธันดรเดียวกันหมดไม่มีอดีตอนาคตปัจจุบัน มันจะเป็นพุทธันดรเสมอกันไปเลยเดียวกันหมด มันจะไม่มีมรรคผลนิพพานชนิดใหม่ๆที่มันมีมรรคผลนิพพานชนิดใหม่ๆขึ้นมาเพราะตัณหามันเสี้ยม ถ้าเนื้อหาตรัสรู้ในสิ่งที่เป็นดั้งเดิมแท้ของสัจจะปรมัตถ์จริงๆสัจธรรมจริงๆอนัตตามันไม่ใช่สิ่งยึดติดอยู่แล้วโดยสภาพของมันเอง มันก็ไม่ต้องไปคอยยึดมายึดชนิดใหม่ๆขึ้นมา ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องยึดก็ไม่ต้องไม่ยึดก็ไม่ต้อง ไม่ก็ไม่ต้องไม่ไม่ก็ไม่ต้อง ดีแล้วที่ฟัง ฟัง ฟังแล้วมันเป็นคำตอบให้นะ คำตอบที่จบไป ปล่อยให้ปรุงแต่งตัณหาปรุงแต่งวิถี ตัณหาปรุงแต่งวิธีการและตัณหาเองเป็นผู้ปฏิบัติการ และตัณหาเองก็หลงว่าตัวเองเป็นผู้เสวยผลอีก ตัณหาเป็นผู้เสวยผล ไม่ต้องคอยยึดไม่ยึดเหมือนกันเลยทุกอย่าง กรวดหินดินทรายต้นไม้บรรยา ถ้ามันเกิดอุปโลกยึดไม่ยึดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแข่งกันเต็ม โลกธาตุทั้งหมด มันไม่มีไง มันไม่มีอุปโลกยึดมันไม่มีอุปโลกไม่ยึด มาแข่งกันมันไม่มี มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมายเองมันก็เลยไม่ได้วุ่นวายอะไร ดังนั้นที่มันเป็นสังสารวัฏได้มันก็มาจากตัณหา อุป อุปโลกทิฏฐิตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ แล้วก็วนอยู่กับทิฏฐิที่อุปโลก แล้วก็เป็นสังสารวัฏทิฏฐิ วนเวียนอยู่กับทิฏฐิที่อุปโลกเรียกว่าเป็นสังสารวัฏทิฏฐิ พอเป็นสังสารวัฏทิฏฐิแล้วก็เป็นสังสารวัฏของตัวปฏิบัติตามทิฏฐิ ตามมา ที่เขาเรียกว่าไอ้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะ เสร็จตัณหาหมด ปริยัตินี่ก็ตัณหาเป็นผู้อุปโลกทิฏฐิเท่านั้น อุปโลกตัวรู้ตัวเห็นอุปโลกความคิดความเห็นความหมายอุปโลกความรู้ตัณหาสร้างทั้งนั้น สร้างปริยัติ และตัณหาก็เป็น ผู้อุปโลกตัวปฏิบัติขึ้นมา และตัณหาเองก็อุปโลกตัณหาเป็นผู้เสวยผล แล้วก็กลายเป็นรูปแบบสังสารวัฏที่สมบูรณ์แบบ ทันที ผู้สร้าง ผู้เสวยผล กลายเป็นสังสารวัฏ เต็มรูปแบบเลย ทั้งทางโลกทางธรรม กอรหันต์ไม่มีไม่มีผู้ติดผู้หลุด ไม่มีผู้บรรลุไม่มีผู้ไม่บรรลุ ไม่มีผู้เข้าถึงไม่มีผู้เข้าไม่ถึงในอรหันต์ มันนอกเหนือสถานะของการเข้าถึงและการเข้าไม่ถึงอะไร นอกเหนือสถานะ มันไม่เป็นตัณหาไปแล้ว มันไม่เป็นตัณหา มันไม่เป็นตัณหาเรื่องการคอยคอยละคอยไม่ละมันไม่เป็นตัณหาเรื่องการคอยติดคอยหลุด เราจะเรียกว่าอรหันต์โดยภาษาสมมุติ หมดหมดตัณหาในการคอยติดคอยหลุดหมดตัณหาในการคอยละไม่ละ มันไม่มีตรงนี้อยู่ เราเรียกว่าอรหันต์โดยภาษาสมมุติ